อ่า วันนี้นะมาทำคลิปหน่อยนะครับผมคลิปปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผม เนื่องด้วยนะมีลุงคนหนึ่งนะครับผมบอกว่า ถ้านกกรงหัวจุกนกกรงหัวจุกปลดล็อกครั้งนี้นะครับผมเขาจะปล่อยนกสิบตัวนะครับผมโอ้โห ไม่รู้เรื่องจริงขนาดไหนนะครับผมแต่ถ้าปล่อยจริงก็จะมี นกเพิ่มขึ้นในธรรมชาติอีกสิบตัวนะครับผม และก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีคนบอกผมมาเยอะนะครับผม อ่าในการที่จะปล่อยนกกรงหัวจุกถ้ามันปลดล็อกจริงๆจะมีคนช่วยกันปล่อยนะครับผมเพื่อนๆลองคิดดูว่า คนละตัวสองตัวนะครับผมอ่าและถ้าเป็นหมื่นคนแล้วครับผมก็เป็นหมื่นตัว ทีนี้นะครับผมอ่านกในธรรมชาติ มันก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับผม อ่าถ้าเขาปลดล็อกนกกรงหัวจุกให้นะจะมีพวกคนเหล่านี้นะครับผม ที่จะยินดีที่จะปล่อยนกกรงหัวจุกที่ตัวที่ไม่ได้เป็นนกเข่ง ตัวที่นกไม่ได้เก่งนะครับผมก็จะมีนกเพิ่มขึ้นในธรรมชาติ อันนี้ก็ขอปรบมือให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอพูดตรงๆว่าดีมากนะครับผม อ่าอย่างน้อยก็ได้ปล่อยก่อนแล้วถูกไหม เออและทีนี้นะนกนกนกในธรรมชาตินกป่าก็จะ ไม่มีคนเล่นนะครับผมคุณก็จะไปเล่นลูกเพาะ มันถูกกฎหมายแล้วมันไม่เพลงก็จะไปหาแบบนี้ได้ ง่ายมากกว่านะครับผมง่ายกว่าอ่า เมื่อก่อนอ่าแล้วเราก็มารอกันนะครับผมว่า จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกหรือเปล่านะอ่า อืมใครลุ้นได้ปลดอยู่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมก็อยากรู้ประชากรเหมือนกันนะครับผม แล้วก็วันที่ยี่สิบสองนี้มีจัดแข่งนกกรงหัวจุกในสภานะครับผมใคร พาเข้าไปบ้างก็คอมเมนต์กันมาดูนะครับผมไม่ใช่แค่ในสภาที่กรุงเทพนะครับผม อ่าที่เชียงใหม่ก็มีพี่เขาแจ้งมาแล้วนะครับผมตอนนี้เขาก็จัดแข่งเหมือนกันนะน่าจะเป็นในสภาของ เชียงใหม่อ่าแล้วก็มีของกรุงเทพอันนี้แน่นอนแล้วนะที่พี่เขา confirm มานะครับผมก็ พานกไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมถึงว่าไม่ได้รางวัลแต่เรา ช่วยในการปลดล็อกครั้งนี้นะครับผมยิ่งคน ยิ่งคนเลี้ยงมากคนเอานกกรงหัวจุกไปแข่งมากนะครับผม มันยิ่งดูน่าสนใจนะครับผมน้ำหนักเสียงมันใหญ่เลย อ่าทีนี้นะครับผม เพื่อนๆก็จะได้เลี้ยงกันอย่างไม่ต้องกลัวถูกต้องไหม เออเราก็สามารถเลี้ยงกันได้แบบ ถูกกฎหมายนะ คือเราจะเลี้ยงสิบยี่สิบตัวก็ได้นะครับผมตามบ้านนะ แต่เราจะต้องไม่ไปลุกล้ำจับนกในป่าอะไรแบบนี้นะ กฎหมายข้อนี้ยังมีแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะแต่ว่าอิสระเพื่อนๆนะครับผม มีคนบอกผมนะครับผมว่าจะเหมือนปลาเลยนะซื้อขายกันได้เหมือนปลาเลย แค่อย่าไปจับนกนั่นเองอ่า ทีนี้นะครับผมแล้วก็มี มันมี อยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะวิเคราะห์นะครับผมว่า นกกรงหัวจุกตามธรรมชาติมันเพิ่มขึ้นจริงไหม ถ้ามันเพิ่มขึ้นนะครับผมอาจจะปลดล็อกยาวนะเล็กๆอาจจะใส่สัญญาว่า ปลดล็อกให้หนึ่งปีนะครับผมเพื่อดูระยะอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อดูผลกระทบนะแต่ว่า ตามหลักความเป็นจริงนะครับผมถ้าไปอยู่ในพรบ เขาถอดออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองพรบนี้ใช่ไหม การนำไปอยู่การนำกลับมาติดพรบอีกมันยากนะครับผมเขาอาจจะมีห้อยห้อยเงื่อนไขหรือว่า อ่าข้อ พิสูจน์ต่างๆนะครับผมว่าการพิสูจน์แบบนี้นะนกมันจะเพิ่มมากขึ้นในธรรมชาติมากหรือไม่หรือว่า มันสาบสูญสูญไปเลย อ่าประมาณนี้นะครับผมจึงทำให้อ่า เขาได้วิเคราะห์นะครับผมทุกฝ่ายนะไม่ใช่ว่าเท่าแต่สมาคมนกกรงหัวจุกนะครับผมนักวิชาการนักอะไรนักนู่นนักนี่นักนั่นนะอาจารย์มหาวิทยาลัย เขาก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับผมแล้วก็ เขาบวกลบกันนะว่าความเสียหาย การได้กำไร ประโยชน์อ่านกจะสูญ ไอ้นกจะสูญพันธุ์หรือเปล่าอ่าพวกนี้จะเป็นที่ตั้งนะครับผมแล้วก็บวกลบคูณหารกันพูดง่ายๆนะ มาวัดผลว่าจะได้ ออกมาเช่นไรนะถ้าว่าผลออกไปในทางที่ดีขึ้น อ่านกกรงหัวจุก อาจจะปลดล็อกถาวรแต่ถ้า ปลดล็อกแล้ว ปีหนึ่ง ไม่ดีก็อาจจะกลับมาอยู่ในบัญชีแดงเหมือนเดิมก็คืออยู่ใน สัตว์ป่าคุ้มครองอ่า ไม่สามารถครอบครองได้ผู้ใดครอบครองก็จะมีความผิดนะครับผม อ่าถูกปรับและจำคุกได้แน่นอนนะครับผม อ่ายิ่งถ้าใครไม่มีเงินประกัน เป็นค่าประกันที่แพงนะครับผมถ้าจับนกกรงหัวจุกอันนี้ก็ ฝากไว้ให้รู้ด้วยนะครับผมอ่า ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนกกรงหัวจุกแล้วนะครับผม อ่าถ้ามี การตัดสินให้ดีนะครับผม ควรปลดล็อกอ่านกกรงหัวจุกแฟนซีก่อนนะใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างเลยนะครับผมเพราะว่าแฟนซีมันไม่ได้มาจากป่าแน่นอนเพื่อน นกด่าง นกเผือกธรรมชาติมันหายากนะครับผมแฟนซีเผือกทั้งตัวนะครับผม <coughs> มาจากคนผสมทั้งนั้นเลยนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเก้าสิบ อาจจะมีในป่าไม่ได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะว่าครับ อ่าอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะถ้าว่าปลดปลดมันก่อนได้ก็ดีนะแฟนซี เอฟ ซี เรียกร้องมาเยอะนะ เอฟ ซี บอกว่ามันจะมาจากป่าได้อย่างไรอะก็ผสมในฟาร์มทั้งนั้นนะครับผม อ่าฟาร์มก็ทำฟาร์มมันทั้งนั้นเลยครับผมที่ได้อ่านกกรงหัวจุกเผือกตาแดงอะไรแบบนี้นะครับผมในธรรมชาติมันจะมีสักกี่ตัวนะครับผม อย่างน้อยนะก็เป็นด่างขาวจุดๆนะครับผมด่างหัวอินทรีด่างที่หลัง อ่าอะไรแบบนี้ก็ไม่เถียงนะครับผม ถ้าปลดตรงนี้ให้ได้ก็ดีนะครับผมเพราะว่า มีพี่น้องนกกรงหัวจุกก็เดือดร้อนกันอยู่หลายคน อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าใครอ่า มีนกแฟนซีอยู่ก็เชียร์มาทางนี้นะ อ่า แล้วก็วันที่ยี่สิบสองเตรียมนกไปแข่งกันได้นะครับผมไปช่วยกันหน่อย อ่าผมมาประชาสัมพันธ์เท่านี้นะ แวะไปเรื่องอื่นสักนิดนะ มีคนเลี้ยงนกเก่าๆเขาแนะนำมานะบอกว่า น้องซันฝากอ่า บอก เอฟ ซี มือใหม่ในช่องน้องที่เห็นว่าหลายๆคนนะที่เป็นมือใหม่ทั้งนั้นนะ ว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับผมพยายามเอาไปตากแดดบ้างนะ อ่าแกบอกว่ามือใหม่ชอบเอานกไปไว้ในที่ร่ม ที่ไม่มีแดดไม่โปร่งแสงนกไม่ได้เจอแดดอะไรเลยอยู่ในบ้านทั้งวันอยู่แต่กับความมืดแล้วนกก็เฉานะพอสักระยะแล้วก็มาบอกว่านกขนโพงแล้วก็ตาย อ่าอันนี้ก็ฝากมานะครับผมก็บอกว่าไม่ไม่ต้องร้อยขนาดนั้นนะถ้าว่าเราจัดการอะไรได้เราจัดการก่อนได้เลยนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆเราถ้าเราไม่มีเวลาหมั่นเลี้ยง ดูแลนะครับผมไม่เลี้ยงดีกว่าปล่อยไปเลยเปิดกรงเลยนะครับผมเดี๋ยวมันบินออกไปเองนะ เออไอ้แบบนั้นดีกว่านะเดี๋ยวถ้าใครเลี้ยงแล้วก็ ผลไม้อาหารน้ำเปลี่ยนสดใหม่ทุกวัน แล้วเพื่อนๆจะอ่าสนุกไปกับนกกรงหัวจุกอันนี้ก็เอามาฝากนะวันที่ยี่สิบสองก็อย่าลืมนะผมบอกแล้วนะ อ่าห้ามพลาดนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะผมก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยว มีข้อมูลใหม่ๆอะไรก็จะมาแจ้งให้ฟังในนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ